ใด แม้นไปแห่งหนตำบลใดก็ให้เขาได้เล่าขานว่าสถานที่ปู่จามแห่งนี้เพิ่นมั่งคั่งและโด่งดังซั้นแหล้ว ปู่จ๋า ลูกมาขอโชครัฐบาลไทยใดมื้อนี้ งวดที่เกิดขึ้นที่อยู่เบื้องหน้านี้เพิ่นว่า สิบหก พฤศจิกา ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เบอร์แดงที่อยู่ในโตของลูกนี้เป็นธูปมงคลที่ลูกได้นำมาในมื้อนี้วันนี้ ให้เกิดเป็นเบอร์แดง ให้เกิดเป็นสามตัวตรง ให้ได้โด่งดังเด้อปู่เด้อ ให้เขาได้มากราบไหว้สรรเสริญเยินยอ เขาเว้ากันไว้ว่าหม้องใดที่ดีแล้ว ให้มนุษย์นั้นได้มากราบได้มาไหว้ ให้ได้มาสรรเสริญ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาให้ได้ยกมือไหว้ ปู่ผู้มีอิทธิฤทธิ์มากล้น เหลือล้นคณานับ เมตตาโตลูกนี้ให้เป็นตัวแทนในชื่อเสียงนี้ให้กึกก้องและดังไกลละซั้นแหล้ว สาธุ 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 ลูกมาขอ อุกาสะ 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 ลูกขอนอบน้อมถวาย แก่น้ำรสเลิศ พร้อมทั้งดอกไม้พวงมาลัย และผลไม้ ที่ลูกได้นำมาถวาย องค์เจ้าปู่เจ้าย่าและเทวดา ผู้สิงสถิตอยู่ในต้นจบกแห่งนี้ รวมทั้งเจ้าย่า ผู้ปกปักรักษาและคุ้มครองอยู่ในหอคำแห่งนี้นะเจ้าคะ ย่าจ๋า ในวันนี้แม่ครูตั้งจิตตั้งใจมาหาย่านะคะ มาในวันนี้แม่ครูจะมาขอโชคกับย่าให้ย่าเมตตา ย่าประทานพร เมตตาตัวของแม่ครูด้วยเถิดนะคะ ให้แม่ครูมีโชคมีลาภ เบอร์แดงที่จะเกิดขึ้นในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธูปมงคลที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้เป็นธูปที่ลูกเลือกมา ขอบารมีขององค์เหล่าเทพเทวาท่านประทานให้ จึงได้เลือกมาได้หนึ่งอัน ซึ่งเป็นมงคลดีนักแล ขอให้ย่า ขอให้เจ้าย่าสร้อยสังวาลที่อยู่ในต้นจบกนี้พร้อมทั้งเจ้าปู่เทวนัง ผู้คุ้มครองอยู่ในศาลพระภูมิแห่งนี้ องค์เหล่ารุกขเทวาเจ้าป่าเจ้าเขา องค์พระภูมิเจ้าที่ก็ดีเมตตาลูกด้วยเถิดนะคะ ช่วยให้เบอร์แดง ที่จะบังเกิดขึ้นของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จงบังเกิดขึ้นในธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้ด้วยเถิด หากแม้นลูกจุดไปแล้ว ก็ขอให้บังเกิดโชคลาภ ให้ได้สามตัวตรงๆ ให้บังเกิดตรงๆ ให้กับลูกกับหลาน ให้ได้มีเงินใช้สอยหนี้สินเขา มนุษย์ทุกคนทุกท่านที่มองดูปู่อยู่ย่าอยู่ในวันนี้ ล้วนแล้วแต่ขอบึ้งขอพึ่งบารมีขององค์เทวดาและองค์ย่านะคะ ขอให้เหล่ามวลมนุษย์ทุกคนทุกท่านที่อยู่ที่ดูลูกอยู่แม้ไม่รู้ว่าแม้ผู้ใดที่เข้ามา ก็ขอให้เขาได้มีโชคกับปู่กับย่าในครั้งนี้นะคะ สารพันนานาก็จะเอามาให้น้อง ขอแค่ให้ลูกหลานทุกคนทุกท่านที่มากับลูกในวันนี้ พร้อมทั้งลูกๆที่ดูย่าอยู่ในวันนี้เขามีโชค ให้เขาได้หวยรวยเบอร์ ให้เขาได้มีโชคใหญ่ ที่นี่จะได้โด่งดังนะคะย่าจ๋า สาธุ พุทธังประสิทธิ์ ธัมมังประสิทธิ์ สังฆังประสิทธิ์ มหาพุทธายะ โอมยะมหาเดโชประสิทธิเม ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีพระภูมิเจ้าที่ องค์เทวดาอารักษ์ จงเมตตา ประทานพรให้สิ่งที่ลูกขอนี้สำลิดด้วยเทอญ สาธุโอมเจ้าค่ะ เราไม่ได้เอาแป้งมาด้วยนะ เราไม่ได้จุดเนาะ เราจะขอกับเลขธูปเลยให้ปู่ให้ย่าท่านให้
แป้งก็อยู่ในตะกร้าไม่รู้มีหรือ
แป้งแป้งมีอยู่
แป้งเจ้า
อืม
ไปเอามา
รถ รถจอดอยู่ไกลอยู่
ไม่ไม่ให้ปู่ให้ย่าท่านให้ในเลขธูปนี้เลย
โอ้ย ไกล
บ่
สิเอาแต่เลขธูปอย่างเดียวบ่บ่ต้อง
อืม นะ
อ่ะเอาแต่เลขธูป
เราจะเอาแค่เลขธูปตัวเดียวเรา
ใช่
เพิ่นให้เลขธูปอย่างเดียว
ขอท่านแล้ว
เราบอก
ก็พอแล้ว
เอาแต่เลขธูปนะครับทุกคนจะไม่ได้ปะแป้งนะครับเพราะว่าถ้าแปะมันมันจะเป็นหลายอย่างนะครับ
อืม
ปู่ท่านให้แล้วนะครับ
เพราะว่าเลขธูปมันตรงๆนะ
ธูปมงคลที่อยู่เบื้องหน้าของลูกและลูกนี้ลูกได้คัดสรรมาอย่างดี โชคลาภมายะมงคลยิ่งที่จะเกิดขึ้น กุมารีจ๋า กุมารทองตัวน้อยของแม่ครู องค์เทพีเจ้าคะ องค์ลุกเทวาพระภูมิเจ้าที่เจ้าขา ให้ได้ให้ดี ให้แม่นให้ยำนะคะ ให้เกิดโชคเกิดลาภ ให้ได้สามตัวตรงๆ ให้มนุษย์ทุกคนทุกท่านเขาได้มาสรรเสริญปู่ย่านะคะ เขาเล่าลือกันศักดิ์สิทธิ์ดีนักแล มงคลดีนักแล ดังแล้วก็ขอให้ดังยิ่งขึ้นไปนะคะ ย่าจ๋า ดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไป กุมารีตัวน้อย กุมารทอง หนูมาช่วย ให้แม่จ๋ามีโชคนะคะ ธูปมงคลที่แม่จ๋าจุดนี้ให้ได้เกิดสามตัวตรงๆนะลูก ให้มองให้รู้ให้เห็น ให้ได้ดั่งใจปรารถนา ดังแล้วดีแล้ว แม่จ๋าจะซื้อของเล่นมาให้หนูนะคะลูก จะเอาชุดสวยๆงามๆมาถวาย จะเอาสร้อยคอทองคำมาให้หนูใส่ จะเอากระดิ่งก้องกังวานมาให้ใส่ที่ขาหนูนะ
ท่านแปร เอาไฟมาฝั่งนี้หน่อย ไฟ
เอาไปหน่อยจัง
ดูไปด้วยกันนะคะทุกคน
ครับผม สัญญาณก็ ก็อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ขาดขาดหายหาย
มียิ่งขึ้นไป ถ้าใครยังลำบากอยู่ก็ขอให้ปู่ให้ย่าช่วยเมตตา ให้เขาได้เงินจำนำนำเงินจำนวนนี้ไปปลดทุกข์ ให้มีความโชคดี ปู่จ๋าย่าจ๋าเมตตาให้ได้รับความสำเร็จผล โชคใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนี้ขอให้รับกันทั่วหน้า รวมทั้งแม้กระทั่งตัวของลูกด้วยนะเจ้าคะ หากแม้ลูกมีโชคมีลาภ ลูกจะไม่ลืมบุญคุณปู่จ๋าย่าจ๋าที่ให้ในวันนี้ ลูกจะกลับมาทดแทนคุณนะคะ ให้คำพูดของลูกนี้จงสะกิดรำลึกนึกไปถึง ญาติที่อยู่ในหอคำก็ดี ปู่ที่อยู่ในหอฤดีก็ดี ให้จงเมตตาตัวลูก หากแม้ได้ยินคำอ้อนวอนจากตัวของแม่ครู จากตัวของลูก ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์เทวดาเมตตา ให้ได้รับความสำเร็จด้วยเถิดนะคะ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
นี่นะครับ ก็รอดูกับแม่ครูไปยาวๆนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้จุดธูปมงคลให้กับพวกเรานะครับนี่นะครับ
เหลือตัวสุดท้ายทุกคน
แปด
นี่นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
แปด แปด
กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ครูหน่อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขยับไปอีกที่หนึ่งครับ ตรงนี้ไม่มีสัญญาณ
ก็จะเดินไปเดินมาทำไมก็ไม่รู้เนาะ
<laughs> มันไม่มีสัญญาณ
แต่ที่เดิน
หาที่เหมาะๆ
เพราะเรา
โทษนะครับ ขอโทษนะครับคุณพ่อ
ฮะ พ่อตาเอาโลด
ข้อยบ่สูบ
เอาให้ผู้ใหม่
โอ้
หนูก็บ่รู้สิสูบคือกัน
โอ้ยผู้ใหม่ติ
ให้ลูกก็ได้
ใครซื้อทันก็ทันนะคะลูก
อู้
เพราะว่า เป็นตัวเลขที่ ที่ต้นฉบกนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ต้นฉบกนะ เป็นตำไทยนะคะ ทุกคน
ตำไทยนะครับ ตัวไหนครับแม่ครู
นะคะเป็นตำไทยนะคะ เป็นตำไทยนะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ที่แม่ครูมาขอไม่ได้ขอเป็น เป็นอย่างอื่น ที่นี่ท่านให้เป็น เป็นตำไทยนะคะ มาขอสี่รอบห้ารอบท่านก็ให้เป็นตำไทย ถ้าไม่เป็นตำไทยก็จะเป็นออมสินนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกท่าน แต่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เพราะว่ามาทีไรท่านให้ทุกครั้งไม่เคยที่จะไม่สำเร็จ แล้วสามตัวเนี่ยสำหรับออมสินเนี่ยแตกมาแล้วสองครั้ง ธกสแตกมาแล้วหนึ่งครั้ง รัฐบาลไทยแตกสองครั้ง ก่อนหน้านี้ท่านก็ให้มาเยอะ แต่ว่าแม่ครูเองเนี่ยมาขอจริงๆจังๆอ่ะสามงวดก็ได้ทั้งสามครั้ง แล้วครั้งนี้นะคะ แม่ครูก็มาอีกรอบ
นี่ครับตำไทยนะครับ
แจ้งผ่านเลย เนาะ
ตำไทยหนึ่งพฤศจิกสิบ
จะแจ้งว่า
ทุกคนทุกท่านได้เข้ามาแล้วถือว่าเป็นโชคดีของลูกจ๋านะคะ
หกพฤศจิกานะครับนี่ครับ สิบหกพฤศจิกา
ท่านไหนที่ได้เข้ามาในวันนี้แม่ครูถือว่าทุกท่านโชคดีมากเลยนะนะคะ โชคดีมากที่ได้เห็นก่อนเพื่อน
ชัดไหม
ที่ได้เห็นก่อนเพื่อนนะคะ โชคดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้พวกท่านรีบเลยนะคะลูกจ๋า
ชัดเจนนะครับชัดเจน
คือรีบเลยนะคะ
อืม แม่นสองสามเก้าตะกี้ขีดสี่เด้
ปู่กับย่าที่นี่ท่าน
แต่ฉันว่า
เจนนะครับทุกคน
ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ศักดิ์สิทธิ์
นี่นะครับก็เป็นตัวเลขหญ้าต้นฉบกนะครับที่อำเภอ
ที่นี่คืออำเภอคำเขื่อนแก้ว
อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ กูดอนจานนะครับนี่นะครับนี่นะครับ
กู่ดอนจานเป็นกู่เก่านะคะเป็นกู่
เจ้าย่าต้นจบกนะครับนี่ครับ ก็
เป็นกู่โบราณ
มีคนมาขอโชคขอลาภมากมายนะครับนี่นะครับ
แต่ที่นี่ท่านให้โชคมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนใช่ไหมคะคุณพ่อ
แล้วปู่ท่านก็จุดธูป
ครับ
สองปี
ได้นะครับ
สองปี
สองปีซ้อนที่ให้มาไม่เคยหลุด
ครับ
แล้วก็มาแม่ครูมาขอนี่ก็ไม่เคยหลุดสักที
สอง
ครับ
ตัวเลขอะไรนะครับแม่ครูสองอะไรนะ
อ๋อ ท่านให้มาที่สองสามเก้า
สองสามเก้านะครับ เอฟ ซี นะครับ
สอง
ท่านให้มาสองสามเก้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม
ที่หนึ่งครั้ง
ช่องแม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ